สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะวันนี้ สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ คัดมาเน้นๆนะคะเราก็มาดูกันต่องวด สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียนนะคะงวดวันจันทร์นะคะ งวดวันที่8นะคะเด่นวิ่งนะคะของแต่ละเซียนนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็จะคัดมาเน้นๆงวดที่ผ่านมาก็บ่เข้านะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้จะคัดมาที่เลข7และเลข2นะคะแต่ติด8นะคะติด7ติด8ติด2มาดูของเซียนกันก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้จะคัดออกมาทุกตัวนะคะคัดออกมาเน้นๆอันนี้เป็นสูตรหวยลาวนะคะแต่ว่าจะคัดมาตัวเน้นๆเน้นๆ ก็จะมี7 8และ2 4นะคะคัดออกมา อันนี้เป็นสูตรหวยลาวชุด3ตัวอย่าลืมนะคะชุด3ตัว0 2 4 0 7 2 3 7 4 3 6 8นะคะอันนี้เป็นชุด3ตัว แล้วก็ของเซียนใบนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเข้าเต็มๆนะคะ22งวดนี้เซียนใบก็มั่นใจเหมือนเดิม นะคะก็ มีเข้ามีหลุดนะคะผู้ชมนะคะก็พิจารณานะคะชื่นชอบของเซียนไหนนะคะก็ตามนะคะ ส่วนมากเลขเด่นเด่นอีกในตารางเซียนใบเนี่ย ก็เข้าทุกงวดถึงจะว่าเข้าของเพิ่นก็ยังมีมากแล้วก็เฉียดไปนะคะ มี4มี9มี1นะคะมี7มี2ตัวที่เด่นเด่นเน้นๆนะคะเซียนก็จะขีดถูกให้นะคะ4 9 9 0 4 7 1 4 4 4และ92นะคะชุด2ตัวล่างมีแค่2ตัวนะคะ มี2 4นะคะก็จะเอามาเป็น คัดออกมาเป็นตัวเด่นนะคะ เลขที่ชนกันงวดนี้คือ2 4นะคะ อัดหน่วย4ของพ่อใหญ่เฮงนะคะ มาดูของเซียนเอาเซียนใหม่พอเลย นี่นะคะงวดวันที่8นะคะ งวดวันหันนั้นลงวันที่ผิดนะคะไปเขียนวันที่8นะคะตรงกับวันจันทร์ งวดนี้ของพ่อเฮงนะมาชนกันที่24นะคะมี7นะ74 75 74 78 79 25 24 28 29นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเด่นๆเน้นๆอยู่ตรงในตารางนะคะ ของเซียนใหม่นะ ของเซียนใหม่เฮเด่น4นะคะเด่น4รองเก่าของเพิ่น4114มาชนกับของเซียนใบทุกเซียนนะคะ ของเซียนใหม่นี่ก็เข้าดีนะคะผู้ชมเนาะเลขเด่นเพิ่นเข้าทุกงวดถึงจะเจาะไม่เข้าเลขเด่นวิ่งเซียนใหม่เข้าทุกงวด มึงเป็นแนวทางเด้อนะคะผู้ชมนะคะแนวทาง หาเลขเด่นเลขวิ่งบ่ได้เนาะนะคะ ส่วนตัวที่แอดมินจะคัดออกมาเน้นๆก็จะมีเลข7นะคะ อันนี้ชุดสรุปหวยลาวนี้คัดออกมานะคะผู้ชมก็พิจารณานะคะ เจ้าเด่น7นะคะลอง2 6คู่เด่นเน้นๆนะคะ ฝันเห็นงูเกี่ยวกันเนาะมาขึ้นมี7ก็ อันนี้เป็นเบิ้ลนะคะเบิ้ล3ตัวนะคะ8ตัวเด่นเด่นเน้นๆอีก1ตัวนะคะคือ7227นะคะเป็นตัวเด่นนะคะ นะคะท่านผู้ชมนะคะ7274นะคะ78 23 24นะคะ29งวดนี้เด่น7ร่อง2ตะกา เด่นมินมักเลข2นะคะท่านผู้ชมนะคะก็พิจารณานะคะขึ้นชอบก็ตามนะคะแล้วไม่ชอบเราก็ผ่านเหมือนเดิมตัวกัน71และ28เบิ้ล77เลขเด่นด้วยนะคะตัวเบิ้ล เด่นสุดๆนะคะ77แล้วก็374 024นะคะก็ขอมีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆกันนะคะต่องวดนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ